การค้าระหว่างประเทศ การค้าระหว่างประเทศ หมายถึง การแลกเปลี่ยนทุนสินค้าและบริการข้ามชายแดนระหว่างประเทศ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับกิจกรรมของภาครัฐบาล หรือเอกชนก็ได้ในหลายประเทศ การค้าแบบดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงส่วนแบ่งที่สำคัญของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ส่วนประเทศที่ไม่ได้จัดให้มีการค้าระหว่างประเทศนั้น จะสามารถเลือกใช้ได้เพียงสินค้าและบริการที่ผลิตและจำหน่ายในประเทศของตนเองเท่านั้น ประโยชน์ของการค้าระหว่างประเทศ หนึ่ง ประเทศสามารถใช้ปัจจัยการผลิตได้อย่างเต็มที่ สอง ประเทศสามารถนำเข้าสินค้าที่ต้องการได้ สาม เป็นการส่งเสริมการออมและการลงทุนภายในประเทศเพิ่มขึ้น สี่ ช่วยให้มีการแข่งขันประกอบการมากขึ้น ห้า ช่วยบรรเทาปัญหาด้านการคลังของรัฐบาล ปัญหาที่เกิดจากการค้าระหว่างประเทศ หนึ่ง ปัญหาการขาดดุลการค้า สอง ปัญหาด้านการอัตราการค้า สาม ปัญหาการเลียนแบบการบริโภค